มาดูความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์ไฟฟ้า ความต้านทานไฟฟ้าแล้วก็กระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่งเราเรียนเรื่องของกระแสไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ว่ากระแสไฟฟ้าของเรานะครับ มันจะไหลจากบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงมายังศักย์ไฟฟ้าต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ากระแสไฟฟ้าจะมีการไหลเกิดขึ้นนะครับ บริเวณสองบริเวณนั้นจะต้องมีความต่างศักย์ไฟฟ้ากันนะครับไอ้ความต่างศักย์ไฟฟ้าก็คือแรงที่ทำให้อิเล็กตรอนเกิดการเคลื่อนที่นะครับ หรือแรงที่ทำให้เกิดการไหลของไฟฟ้า หน่วยวัดก็คือโวลต์นะครับ หรือสัญลักษณ์ก็คือตัว V ส่วนเครื่องมือที่ใช้วัดความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างจุดสองจุดในวงจรเราเรียกว่าโวลต์มิเตอร์นะครับ ใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว V แล้วก็มีวงกลมนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของโวลต์มิเตอร์นะนะครับ ต่อมาก็คือความต้านทานไฟฟ้านะครับ ความต้านทานไฟฟ้าคืออะไรนะครับ ความต้านทานไฟฟ้าก็คืออ่าเป็นความต้านทานของสารใดๆ ที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปได้นะครับ ซึ่งค่าความต้านทานนี้จะมีค่ามากค่าน้อยขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุนั้นๆ หรือของโลหะนั้นๆนะครับ วัตถุไหนที่มีความต้านทานมากนะครับ กระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านได้น้อย ถ้าวัตถุไหนที่มีความต้านทานน้อยๆนะครับ กระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านได้มากนะครับ โดยความต้านทานจะมีหน่วยวัดเป็นโอห์มนะครับ และจะใช้สัญลักษณ์ของหน่วยโอห์มว่าคือตัวโอเมก้านะครับ ตรงนี้นี่ตรงนี้อ่านว่าโอเมก้านะครับส่วนตัวแปรหรือสัญลักษณ์ของความต้านทานนะครับเขาให้เป็นตัว R นะครับเป็นตัว R ใหญ่กฎของโอห์มนะครับ เขาบอกว่าอย่างไร กฎของโอห์มก็คือกระแสเมื่อกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรนั้นนะครับ เกิดจากแรงดันที่จ่ายให้กับวงจร และปริมาณกระแสไฟฟ้าภายในวงจรจะถูกจำกัดโดยความต้านทานไฟฟ้าภายในวงจรนั้นๆ ดังนั้นปริมาณกระแสไฟฟ้าภายในวงจรนะครับ จะขึ้นอยู่กับแรงดันไฟฟ้าหรือความต่างศักย์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ และความต้านทานของวงจร เราจะเรียกความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าไอเราความสัมพันธ์ที่ครูพูดถึงตรงนี้นะครับ จะอธิบายโดยใช้กฎของโอห์มนะครับ โดยใช้กฎของโอห์มนะครับ กล่าวคือนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในวงจรจะแปรผันตรงกับแรงดันไฟฟ้า และจะแปรผกผันกับค่าของความต้านทานไฟฟ้านะครับ เขียนความสัมพันธ์ได้เท่ากับนะครับเขียนถ้าเราเขียนเป็นความสัมพันธ์นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นสูตรนี่จากตรงนี้เลยนี่นะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรจะแปรผันตรงกับแรงดันไฟฟ้ามันก็คือนะครับ I นะครับจะแปรผันตรงกับความต่างศักย์ไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้า และ I จะแปรผกผันกับความต้านทานเอ้ยและ I จะแปรผกผันกับความต้านทานนะครับ และ I จะแปร ผกผันนะครับ กับความต้านทานก็คือเศษหนึ่งส่วน R ใหญ่นะครับ ถ้านะครับเอาสองสมการนี้นะครับมารวมกันเราจะได้ว่า I ของเราตรงนี้จะแปรผันตรงกับ V และแปรผกผันกับ R นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ค่าคงที่เข้าไปค่าหนึ่งนะครับ ก็คือ I จะ ค่าคงที่นั้นครูให้เป็น K ก็แล้วกันนะครับ ให้เป็น K แล้วก็ คูณด้วย V ส่วน R เมื่อใส่ค่าคงที่เข้าไปนะครับ เครื่องหมายแปรผันนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับ จากการทดสอบนะครับ จากการพิสูจน์นะครับ เราจะได้ว่า K ของเราตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับ K ของเราตรงนี้จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเท่ากับหนึ่งแทนค่าเข้าไป เราก็จะได้ว่า I เท่ากับ V ส่วน R หรือนะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ นั่นเอง ย้ายข้างเอา R มาคูณ I เราก็จะได้กฎของโอห์มเป็น V เท่ากับ ไอ อาร์ นั่นเองนะครับ ตรงนี้ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก่อน V คืออะไร V ก็คือแรงดันไฟฟ้าหรือความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ I คือกระแสไฟฟ้า R คือความต้านทาน ส่วนหน่วยก็ยังใช้หน่วยของมันนะครับ คือ V ก็คือความต่างศักย์ไฟฟ้า มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ เดี๋ยวครูขอลบแล้วครูใส่ตัวไปให้ใหม่นะครับ ตรงนี้ ย้อนกลับดูได้นะครับ นักเรียนสามารถย้อนกลับเองดู นะครับความต่างศักย์ไฟฟ้าคือ V ตรงนี้นะครับ เขาให้คือ ความ ต่าง ศักย์ ไฟฟ้า มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ มีหน่วยเป็นโวลต์ ส่วน I คือกระแสไฟฟ้านะครับ มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ หน่วยคือแอมแปร์ ก็คือตัว A ของเราสัญลักษณ์ของมันนะครับ ส่วน R ก็คือความต้านทานไฟฟ้านะครับ มีหน่วยเป็นโอห์ม นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูในหนังสือเรียนประกอบนะครับ โอเคนะครับ เรามา ดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ เดี๋ยวครูขอลบอันนี้ออกก่อนเนาะนะครับ อ่ะมาดูครับ จงคำนวณหาค่าของปริมาณกระแสไฟฟ้าของวงจรไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์ขนาด ห้าร้อย โวลต์และนะครับมีความต้านทานของวงจรเท่ากับ ห้าสิบ โอห์ม ในการทำข้อสอบนะครับในการคำนวณนี้ให้นักเรียนใส่ตัวแปรที่โจทย์บอกมาให้และเขาถามหาให้เลยนะครับเพื่อง่ายต่อการคำนวณเช่น จงจำจงนะครับคำนวณหาค่าของปริมาณกระแสไฟฟ้าเขาหากระแสไฟฟ้าตัวแปรของกระแสไฟฟ้าคือตัว I ใส่ไว้ก่อนนะครับตัวนี้คือตัวที่เขาต้องการหาใส่เครื่องหมาย question mark ไว้นะครับ ต่อมานะครับไฟฟ้านี้นะครับมีความต่างศักย์ขนาด ห้าร้อย โวลต์ความต่างศักย์คือตัว V นะครับใส่ตัว V เข้าไปและนะครับและมีความต้านทานของวงจรเท่ากับ ห้าสิบ โอห์มนี่คือตัว R ใหญ่ของเราเห็นไหมครับเมื่อได้ครบแล้วนักเรียนก็ตั้งกฎของโอห์มขึ้นมาเลยนะครับนี่ V เท่ากับ ไอ อาร์ ตัวไหนรู้เราใส่ไว้นะครับตัวไหนไม่รู้ก็คงไว้ตัวที่เราไม่รู้นั่นก็คือตัวที่เขาต้องการหานั่นเองนะครับ V คือความต่างศักย์ไฟฟ้าโจทย์บอกมาแล้วคือห้าร้อยโวลต์ก็แทนค่าเข้าไปเท่ากับ I กระแสไฟฟ้าต้องการหาติดไว้คูณอยู่กับ R R คือห้าสิบโอห์มนะครับจากนั้นนักเรียนก็ย้ายข้างสมการนะครับเอาห้าสิบลงมาหารห้าร้อยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ I I ของเราก็คือสิบแอมแปร์นี่คือการคำนวณนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างมามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวต้านทานนะครับมีตัวต้านทานห้าร้อยโอห์มมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมแปร์ที่ปลายทั้งสองข้างของตัวต้านทานจะมีความต่างศักย์ไฟฟ้าเท่าใดเมื่อนักเรียนอ่านค่าแล้วนะครับนักเรียนก็จะสามารถใส่ตัวแปรได้ตัวต้านทานห้าร้อยโอห์มตรงนี้คือตัว R นะครับตัว R ห้าร้อย โอห์มนะครับกระแสไฟฟ้านี่คือตัว I นะครับตัว I จะมีความต่างศักย์ไฟฟ้าเท่าใดถามหา V ครับ V ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็ตั้งสูตรเลยครับจาก V เท่ากับ ไอ อาร์ จากนั้นแทนค่าเข้าไป V ต้องการหาคงไว้ I เรารู้แล้วคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมแปร์คูณอยู่กับ R คือห้าร้อย โอห์มนะครับก็ใส่เข้าไปห้าร้อย โอห์มจากนั้นนักเรียนก็คูณเลขเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ ถ้านักเรียนคิดเลขโดยไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ นักเรียนจะ สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง มันจะมีค่าเท่ากับ สองหารหนึ่งร้อยนะครับ ค่าเดียวกันนะ คูณอยู่กับ ห้าร้อย นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ ตัดทอนเลขนะครับ โดย ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะก็เหลือสองคูณห้าได้เท่ากับสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความต่างศักย์ไฟฟ้าของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ โวลต์นะครับ ตรงนี้ หรือจะเขียนเป็นตรงนี้ก็ได้ สิบ โวลต์นะครับ ตรงนี้ ได้แล้วนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ บอกว่าอย่างไรบอกว่านะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีความต้านทาน ห้าสิบห้า โอห์ม นี่คือตัว R รู้อะไรใส่ไว้ก่อนนะครับ R ต่อเข้ากับไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะตรงนี้คือตัว V จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านกี่แอมแปร์ ถามหา I นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนักเรียนก็ตั้งสูตรเลยครับ จาก V เท่ากับอะไรครับ I R แทนค่าเข้าไปนะครับ V เรารู้แล้วคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีค่าเท่ากับ I ต้องการหาคงไว้ คูณอยู่กับ R ของเราคือ ห้าสิบห้า นะครับ โอห์ม ย้ายข้างเลยครับ I ของเรา นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ หารด้วย ห้าสิบห้า นะครับ เมื่อนักเรียนตัดทอนแล้วนักเรียนจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัดทอนเลขได้ไหมนะครับ หลักการตัดทอนเลขถ้าเรา ไม่อยากหารยาวนะครับ เราก็ ใช้แม่สูตรคูณนะครับ เอาแม่ไหนตัดดี เอาแม่สิบเอ็ดตัดนะครับ เพราะว่ายี่สิบสองกับห้าสิบห้า สิบเอ็ดตัดได้นะครับ สิบเอ็ด ห้าเป็น ห้าสิบห้า สิบเอ็ด สองเป็น ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ ยี่สิบ ส่วนห้า เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ แอมแปร์ อ่ะเราจะลักเลยนะครับ ตอบแล้วนะครับ ตรงนี้ ทบทวนดูได้นะครับ เดี๋ยวเอกสารตรงนี้จะส่งให้ เพื่อนนะครับ แล้วก็อยู่ในแชท ข้อที่สามครับ ข้อที่สาม กาต้มน้ำอันหนึ่งนะครับ ใช้กับไฟ ที่มีความต่างศักย์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตรงนี้คือตัว V มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ห้า แอมแปร์ ไหลผ่าน ห้า แอมแปร์ บอก I มาแล้ว อยากทราบว่ากาต้มน้ำนี้มีความต้านทานกี่โอห์ม ถามหา R ว่ามีค่าเท่ากับกี่โอห์ม นะครับ ตรงนี้ นักเรียนก็ ตั้งสูตรเลยครับ จาก V เท่ากับ I R แทนค่าเลยครับ V ของเรารู้แล้วคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มีค่าเท่ากับ I คือ ห้า แอมแปร์ คูณอยู่กับ R ต้องการหา จากนั้นนักเรียนก็ย้ายข้างเลยนะครับ R ของครูก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ หารด้วย ห้า นั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนตัดทอนเลขนะครับ ตรงนี้ แม่ห้าตัดเลยนะครับ ก็เมื่อนักเรียนตัดแล้วนักเรียนจะได้เท่ากับ สี่สิบสี่ โอห์มนะครับ สี่สิบสี่ โอห์ม จริงหรือเปล่าอ่ามาตั้งฐานเลขกันนะครับ ตรงนี้ สองร้อยยี่สิบ อันนี้คือห้า ห้า สี่ ยี่สิบนะครับ ลบกันเหลือสองเหลือสิบ ห้า สี่ก็ยี่สิบอ่าลงตัวพอดีนะครับ ลบกันเหลือศูนย์อ่ะโอเค นะครับ อันนี้คือไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะนะครับ ก็ตั้งหารปกตินะครับ โอเคนะครับสำหรับกฎของโอห์มก็จะยกตัวอย่างอยู่สามข้อ ส่วนข้อสี่นะครับ หรือข้ออื่นๆก็รอทำอยู่ใน ใบงานเนาะนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ สวัสดีครับ